เคยสงสัยไหมคะเวลาไปวิ่ง โดยเฉพาะถ้าเราเป็นมือใหม่หรือแบบนานๆทีจะวิ่งเนี่ยทำไมมันรู้สึกคันยิบยิบที่ขาหรือบางทีก็ลามไปตามตัว
ครับผม เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเชื่อที่ได้ยินกันบ่อยๆว่าอ๋อสงสัยไขมันกำลังแตกตัวกำลัง burn
<laughs> ครับ อันนั้นก็เป็นความเชื่อที่เอ่ออาจจะเข้าใจผิดกันไปนิดหน่อย
วันนี้เราเลยจะมาลงคุยเรื่องนี้กันดูค่ะ จากข้อมูลที่เราหามาว่าจริง ๆ แล้วไอ้เจ้าอาการคันเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
ครับผม
เอาล่ะ มาแกะเรื่องนี้กัน คือข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ไปที่สารตัวหนึ่งในร่างกายเราเลยค่ะ ชื่อว่าฮีสตามีน
อ่า ใช่ครับ ฮิสตามีน
ค่ะ ตัวนี้แหละเขาว่าเป็นตัวการหลักเลย โดยเฉพาะเวลาที่เราเอ่อไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือเพิ่งเริ่มวิ่งใหม่
ครับ หน้าที่หลักๆของมันตอนเราออกกำลังกายเนี่ย คือมันจะไปช่วยขยายหลอดเลือดฝอยเล็กๆ
ๆ ขยายหลอดเลือด
ใช่ครับ ที่อยู่ใต้ผิวหนังเรา เพื่อให้เลือดเนี่ยมันไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น พอเราเริ่มใช้แรงเยอะขึ้น
อ๋อ เหมือนเตรียมพร้อมให้กล้ามเนื้อทำงานหนักขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ ทีนี้พอมันขยายตัวใกล้ผิวหนังมากๆ เนี่ย มันก็เลยไปกระตุ้นปลายประสาท
ค่ะ
ปลายประสาทรับความรู้สึกแถวนั้น ก็เลยส่งสัญญาณไปที่สมองว่า คัน
อ๋อ อืมเป็นเป็นแบบนี้นี่เองเข้าใจแล้วค่ะ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือฮีสตามีนตัวเนี้ยมันเป็นสารตัวเดียวกับที่ร่างกายเราหลั่งออกมาตอนที่เรามีอาการแพ้ต่างๆ ด้วยนะ
ฮะ จริงเหรอคะ ตัวเดียวกับตอนแพ้เลย
ครับผมไม่ว่าจะแพ้อาหาร แพ้ฝุ่น หรือแม้แต่ยุงกัดแล้วคันนะครับ ตัวเดียวกันเลย แค่ว่าในบริบทของการวิ่ง ร่างกายหลั่งมันออกมาเพื่อตอบสนองต่อการออกกำลังกาย ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมจากภายนอก
โหความรู้ใหม่เลยค่ะ แสดงว่ามันเป็นปฏิกิริยาปกติที่ร่างกายกำลังปรับตัวสินะคะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วเราจะต้องคันแบบนี้ไปตลอดเลยไหมคะ ถ้าจะวิ่งต่อไป
อืม ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นครับ ข้อมูลบอกว่าอาการคันจากฮีสตามีนแบบนี้เนี่ย ถ้าเราวิ่งสม่ำเสมอมากขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายจะเริ่มชิน
ชินเหรอคะ
ครับ มันจะปรับตัวได้ กลไกการหลั่งฮีสตามีนอาจจะสมดุลขึ้น หรือร่างกายเราทนกับความรู้สึกคันได้ดีขึ้นเอง อาการคันมันก็จะค่อยๆ น้อยลง แล้วก็หายไปในที่สุดครับ
อ๋อ เหมือนร่างกายเรียนรู้ว่า อ้อ วิ่งแล้วนะ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องหลั่งฮีสตามีนเยอะขนาดนั้นแล้ว
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เหมือนระบบไหลเวียนเลือดมันปรับตัวเข้าที่แล้ว
ฟังดูดีเลยค่ะ แสดงว่าถ้าทนวิ่งไปเรื่อย ๆ อย่างสม่ำเสมอ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
ครับผม แต่ว่ามันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มีอะไรอีกเหรอคะ
คือนอกจากเรื่องฮีสตามีนที่เกี่ยวกับการปรับตัวตอนเริ่มวิ่งแล้วเนี่ย ยังมีอีกสาเหตุที่เป็นไปได้ คืออาการแพ้เหงื่อครับ
แพ้เหงื่อ อันนี้ต่างจากฮีสตามีนเมื่อกี้ยังไงคะ
ต่างกันครับ อันนี้เป็นคนละกลไกเลย คือแพ้เหงื่อเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกัน ที่มันตอบสนองต่อสารบางอย่างในเหงื่อของเราเอง อาจจะเป็นเกลือหรือโปรตีนบางชนิดในเหงื่อ
เอ้า แพ้เหงื่อตัวเองก็ได้เหรอคะ
ได้ครับ แล้วอาการที่ออกมาก็มักจะเป็นผื่นคัน คล้ายๆ ลมพิษเลยครับ ซึ่งจะต่างจากอาการคันยิบยิบทั่วๆไปตอนเริ่มวิ่ง
อ๋อ อาการไม่เหมือนกัน
ครับ ถ้าเป็นผื่นชัดเจนอาจจะเข้าข่ายแพ้เหงื่อมากกว่า
แล้วถ้าเกิดเอ่อสงสัยว่าตัวเองอาจจะแพ้เหงื่อเนี่ย มีวิธีจัดการยังไงบ้างคะ
ตามข้อมูลที่มีนะครับ ก็แนะนำว่าอาจจะต้องลองปรับสภาพแวดล้อมดู เช่น ลองออกกำลังกายในที่ที่อากาศเย็นหน่อย ถ่ายเทสะดวกหรือในห้องแอร์ไปเลย
เพื่อลดเหงื่อ
ใช่ครับ ลดการหลั่งเหงื่อเยอะๆ ในคราวเดียว แล้วก็เลี่ยงอากาศที่มันร้อนจัดอบอ้าวมาก การเลือกเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีๆ ก็อาจจะพอช่วยได้บ้าง
ค่ะ
และแน่นอน การดูแลสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรง ระบบภูมิคุ้มกันที่ดี สมดุลก็อาจจะช่วยลดความรุนแรงของอาการแพ้ต่างๆ รวมถึงแพ้เหงื่อได้ในระยะยาว
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง สรุปง่าย ๆ ก็คือ อาการคันที่นักวิ่งเจอบ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะมาจากฮีสตามีนที่ร่างกายหลั่งออกมาเพื่อช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือด เป็นสัญญาณปรับตัว
ครับผม
มือที่ต่างกันด้วย
ถูกต้องครับ ต้องลองสังเกตอาการตัวเองดู นี่ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า นอกจากอาการคันแล้วเนี่ย ร่างกายเรามันส่งสัญญาณอะไรอีกบ้างนะ เวลาที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ หรือเปลี่ยนความเข้มข้นของการออกกำลังกาย
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ การที่เราลองสังเกตและก็พยายามทำความเข้าใจสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาการคัน ความเหนื่อย หรืออะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะไม่ได้แค่ช่วยให้เราปรับตัวกับการออกกำลังกายได้ดีขึ้นนะ แต่มันอาจจะเป็นเหมือนหน้าต่างที่ทำให้เราเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้น
ค่ะ
หรืออาจจะทำให้เรารู้ตัวเร็วขึ้น ถ้าเรามีภาวะภูมิไหวเกิน หรือมีอาการแพ้อะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ครับ เป็นการฝึกฟังเสียงร่างกายตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองครับ